สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับและในวันนี้กลับมาเจอกับผมแมนเคฟซีเช่นเคยแปลว่าวันนี้เราก็อยู่ในช่วงของ Player World ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักเตะคนนั้นหรือสถิติเจาะลึกของนักเตะต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกหากท่านผู้ชมคนไหนสนใจอยากรู้เรื่องราวหรือสถิติของนักฟุตบอลคนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยเราอ่านกันทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะและในวันนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่แฟนบอลมากมายก็คงสงสัยกันว่าอนาคตของคริสเตียโน โรนัลโดเดอะแบกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นยังไงซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีข่าวออกมาหนาหูมากมายว่าทั้งถ้าแมนยูไม่ได้ไปเล่น UCL โรนัลโดก็ไม่น่าจะอยู่ต่อเอ่ยหรือโรนัลโดไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของโค้ชคนใหม่เอ่ยและสรุปอนาคตของโรนัลโดจะเป็นอย่างไรเขาจะยังอยู่ต่อในยุคของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่ของทีมหรือไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคริสเตียโน โรนัลโดในวัย 37 ปียิงไปทั้งหมด 24 ประตูจาก 38 เกมในฤดูกาลแรกหลังจากคัมแบ็กกลับมายังบ้านเก่าเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งหลังจากมีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมก็มีข่าวออกมามากมายบอกว่าโรนัลโดนั้นแก่เกินไปสำหรับทีมของเทนฮากซึ่งกลับกันในเกมสุดท้ายของฤดูกาลของอาแยกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตัวของเทนฮากเองก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขานั้นชื่นชอบโรนัลโดมากๆโฟกัสของผมจะอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแน่นอนว่าผมจะขุดคุ้ยเข้าไปถึงแก่นซึ่งสิ่งที่ผมบอกได้ตอนนี้ก็คือเรากำลังทำการวิเคราะห์ข้อมูลของทีมอย่างละเอียดและผมจะต้องเข้าไปทำงานร่วมกันกับนักเตะแต่ผมบอกได้เลยว่าที่ยูไนเต็ดมีนักเตะดีๆอยู่มากมายแน่นอนเราจะต้องทำให้ทีมขับเคลื่อนไปอย่างเป็นระบบแต่สิ่งที่แน่นอนก็คือเรามีโรนัลโดและเขาก็คือยักษ์ใหญ่ของเรา ก็ได้มีรายงานข่าวว่าเทนฮากขอยุติสัญญาจ้างงานกับอาแยก6 อาทิตย์ล่วงหน้าก่อนที่สัญญาของเขาจะจบลงเพื่อที่เขาจะได้มีเวลาเตรียมงานกับทีมใหม่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่มมากยิ่งขึ้นซึ่งฟังจากบทสัมภาษณ์แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวของเทนฮากก็ยังคงต้องการโรนัลโดอยู่ในทีมแน่ๆละ แล้วในฝั่งของโรนัลโดล่ะ เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ออกทาง Official Website ของสโมสรโดยพูดถึงเอริกเทนฮากว่า ผมรู้ว่าเขาได้ทำหน้าที่อย่างยอดเยี่ยมที่อาแยก และเขาก็เป็นโค้ชที่มีประสบการณ์ แต่เราคงต้องให้เวลาเขาปรับตัวสักเล็กน้อย ซึ่งสิ่งต่างๆในสโมสรก็ควรจะเปลี่ยนไปตามที่เขาต้องการซึ่งถ้าหากพวกเราทำได้ดีทั้งทีมก็จะประสบความสำเร็จผมตื่นเต้นกับฤดูกาลที่จะมาถึงและเราจะต้องเชื่อว่าในปีหน้าเราจะต้องคว้าแชมป์มาให้ได้ จากเท่าที่ฟังดูผมก็รู้สึกว่ามีโอกาสสูงมากๆที่โรนัลโดจะยังอยู่ต่อเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อแล้วแฟนบอลล่ะคิดอย่างไรกันบ้างคิดว่าโรนัลโดจะอยู่ต่อกับทีมหรือไม่และคิดว่าจะอยู่อีกกี่ปี1 ปี 2 ปีลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับและก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Player World ในวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับข่าวสารความรู้ความบันเทิงจากคลิปในวันนี้นะครับผมก็ถ้าท่านผู้ชมคนไหนชอบเรื่องราวอะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Football World ด้วยนะครับและถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะครับสวัสดีครับ